สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมาผัดเผ็ดถั่วใส่ไก่เนาะค่ะเนาะนี่เครื่องปรุงของป้าเดือนก็มีถั่วอันนี้ก็ซีอิ๊วขาวกับอันซีอิ๊วซอสหอยนางรมเนาะค่ะเนาะนี่ป้าเดือนก็ตั้งกระทะไว้แล้วป้าเดือนก็สิเอาน้ำมันลงไปน้ำมันลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ไก่ป้าเดือนก็เตรียมไว้แล้วอันนี้ก็มีพริกป้าเดือนหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิเอาพริกแกงพริกแกงป้าเดือนบ่ได้อั่นตำเองเด้อค่ะเด้อเป็นพริกแกงสำเร็จรูปป้าเดือนเอามาจากนี้เนาะค่ะเนาะไก่ป้าเดือนก็หมักใส่เกลือไว้แล้วเนาะค่ะเนาะบ่ต้องนั่นเพราะว่าป้าเดือนหมักใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนี่ก็ใส่น้ำตาลโอ้ใส่น้ำปลาลืมค่ะใส่น้ำปลาไปคนเข้ากันตอนนี้มันกำลังสินั่นเนาะอันนี้ป้าเดือนก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะนกกาเหว่าฮ้องดีดียามมื้อเช้าพู้นน่ะยามมื้อเช้าฮ้องคุมื้อคุมื้อเนาะค่ะเนาะเสียงดีแต่ว่าบ่เห็นโตจักฮ้องมาแต่ไสบินทั่วอยู่เสียงม่วนม่วนนกกาเหว่าฮ้องขอโทษเด้อค่ะเด้อเสียงอิหยังเข้าแทรกก็ได้ได้ฟังนกกาเหว่าฮ้องนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำหยอดจักหน่อย นกกาเหว่าฮ้องม่วนม่วน ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่า อั่น เขาสิฮ้องจั่งซี้ซุเช้าซุแลงเลย ฮ้องจั่งซี้คุมื้อคุมื้อ พอสุกแล้วป้าเดือนก็เอาถั่วลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ถั่วป้าเดือนเตรียมไว้แล้ว ถั่วลงไป ป้าเดือนก็เอาพริกอันนี้ลงไปนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่ใส่ อั่น กะเพราเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนใส่โหระพาพวงแทน ป้าเดือนใส่โหระพาพวงใกล้สิสุกแล้วป้าเดือนค่อยสิเอาลงไปใส่เนาะค่ะเนาะ ก็มีน้ำตาล ป้าเดือนตัดน้ำตาลไป สูตรป้าเดือนก็เฮ็ดกินง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ไก่ก็สุกหุ้มแล้ว ก็สิได้เอาอันนี้ลงไปเนาะค่ะเนาะ ใบโหระพาพวงลงไป เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งคลิปป้าเดือนมาติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอให้มีความสุขความเจริญ ขอบคุณค่ะ